พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ห้องของจิ๋ว ลินจิ๋วเปิดประตู ต้องถามให้ชัดเจน เขาจริงจังกับผู้หญิงคนนั้นหรอ แต่ดี ครั้งนี้ไม่นับ หนึ่งสองสาม มาขู่หนูแล้วหรอ ผมติดตั้งกลไกบนประตูไว้ ถ้าเขาเคาะประตูอีกหนึ่งครั้งก็จะโดน เค โอ ไม่จำเป็น เธอขอร้องตกแต่งห้องไหมก็ทำเป็นแบบนี้หรอ แต่งเหมือนคนแก่ไม่น่ารักเลย ครั้งก่อนพ่อแต่งแบบเต็มไปด้วยสีชมพูนี่ น่ากลัวมากกว่า อืม เธอว่ายังไงนะ แย่แล้ว เมื่อพ่อโมโหอุลตร้าแมนมา ก็จะโดนตบหน้าสองครั้ง อืม ไม่ได้โดนตบ พูดมาสิ ทำไมถึงชอบเหวยอี้เป็นอย่างมาก โอ้โห พ่ออิจฉาเหรอ งั้นผมถามพ่อสิ มีสตรีมากมาย ทำไมถึงชอบหมามีล่ะ ใครว่าพ่อชอบเธอ เธอเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวที่เหมาะสม ที่จะเป็นแม่เลี้ยงของเธอที่สุด นั่นก็หมายความว่าพ่อแต่งงานกับแม่เพียงเพื่อจิ๋วเหรอ แล้ววันหลังพ่อจะหย่ากับแม่ล่ะ ดูท่าทางของเธอก่อน จิ๋วตัดใจฝากแม่ที่รักที่สุดให้พ่อดูแล แต่ทำไมล่ะ คุณดูถูกแม่แบบนี้ล่ะ อดทน เพื่อตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ต้องสามารถยอมถอย เพื่อที่จะไม่ได้เป็นเบี้ยร่างในขณะนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เธอก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ อา ผมจะปล้นแม่กลับมาอย่างแน่นอน ไปห้องเงียบฝึกเพิ่มเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> บัดซบ รู้สึกว่าเดือดร้อนมากขึ้น ฮือแดดดีใจร้าย ห้องนอนของรินตู้ นอกจากว่ารินจิ๋วยอมรับเธอเหตุใดฉันเลือกหวยอี้แค่แรกพบในฝูงผู้หญิงนั้น ความงาม เมื่อไหร่ที่ประธานรินถึงเปลี่ยนไปจากเดิมกลายเป็นคนที่เห็นแก่หน้าร่า ความฉลาดก็พอใช้ได้ พื้นฐานครอบครัวเหรอก็งั้นแหละมีคนที่เก่งกว่าเธอเยอะพอสมควร งั้นสรุปเป็นเพราะอะไรล่ะ ความรู้สึกแปลกๆมาอีกแล้วริมฝีปากนุ่มเย็นเหมือนเยลลี่ และลมหายใจของเธอเหมือนนำความสดชื่นในสวนหลังฝน บัดซบมันเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งแรก ทำไมทำตัวเหมือนผู้ชายไม่เคยสัมผัสกับผู้หญิง แกรก นายท่านกินเค้กเก่ารักไหม เยนรี่ <coughs> ในภายหลังอย่าเคาะประตู ว้าวมันหอมมาก บรรยากาศเช่นนี้คุณอยากลองทำอะไรไหม เฮ้ย คุณจริงจังถอยไปหรอ ทำอย่างนี้ยังจับเธอไม่ได้หรอ อย่าขวางทาง ถ้าคุณไม่กิน ฉันจะส่งให้จิ๋วนะอย่าเสียมันไป ห้ามไป กินของกินตอนดึกอะไม่ดีสำหรับเด็ก ทำไมตะโกนเรียกล่ะ เขาโกรธเรื่องอะไรหรอเพราะทะเลาะกับจิ๋วตอนมื้อเย็นหรือไม่ จิ๋วเป็นเด็กคุณเป็นพ่อทำตัวอ่อนโยนกับลูกตัวเองหน่อยนะ ฉันก็อยากให้เขามีคืนที่ดีแต่ในที่สุดเขาก็ทำให้ตัวเองอ่ะต้องไปในห้องเงียบ ชิ คุณดุร้ายมากจิ๋วกลัวจนตัวสั่นเราคุณให้เขาต้องคุมขังอีกครั้งใจเขาอกหักแน่ ไม่ได้ฉันจะไปนอนกับจิ๋วคืนนี้คุณก็พักผ่อนสิ ซือเหวยอี้ ในวันที่สองหลังจากงานแต่งงาน คุณจะนอนที่อีกห้องหนึ่งแยกกับฉันหรอ ยังไงกลัวคนอื่นยังไม่รู้ว่าชีวิตยามค่ำคืนของเราไม่กลมกลืนกันหรอ พวกเรา มีชีวิตยามค่ำคืนเหรอ คุณกำลังบอกใบ้ถึงฉันหรือไม่ ฉันอ้า คุณจะทำอะไร คุณไม่ได้พูดว่าต้องการฉันหรอ อย่างไร ตอนนี้ไม่กล้าหรอ อืม มันเซ็กซี่มาก <laughs> ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะร่วมเตียงกับคุณได้คืนนี้ ยิ่งฉันคิดถึงมันมากเท่าไร ฉันก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น <laughs> เฮ้ย นี่แกล้งปล่อยให้ตายใจแล้ว ตามจับกุม ฝันไปเถอะ เกือบเล่นมากเกินไป ไปอาบน้ำเย็นและสงบสติอารมณ์ ลินตู้ ฉันมีความอดทน เรามาดูกันว่าคุณสามารถทนได้นานแค่ไหน